Now we go to Phuket.
น้องวาดอะไรคะ เอาสีอะไรลงไปน่ะ โอ้ สวยไหมคะ โซฟี
Oh, dinosaur.
โอ้ วาดไดโนเสาร์เหรอคะ โอ้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ออกมาจากพุ่มไม้เหรอคะลูก
Yeah, dinosaur.
โอ้ วาดไดโนเสาร์ค่ะ โอ้ย monster
Oh.
monster จะออกมาจาก
<laughs>
monster จะออกมาจากตรงนั้น ออกมาไหม ว้าว อุ้ย เดี๋ยวจะได้ล้างมืออีกรอบนะทีเนี้ย ล้างมือรอบนี้แล้วก็เปลี่ยนเพิร์ดแล้วก็นอนเลยนะ
Wow, yeah, dinosaur. Yeah, dinosaur.
Yeah.
Yeah, dinosaur.
Tell them all dinosaur.
แซ่โอ้ยเยอะๆมามาแซ่ว้าวไดโนเสาร์มีกี่ตัวคะนับสิทันเลยคันดูทันเลย
Dinosaur.
en to tre ไดโนเสาร์มันมีกี่ตัวคะไดโนเสาร์
Zwei Dinosaur.
เดี๋ยวไทยนะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไทยเนี่ยไทยเนี่ย flokk ไหมเห็นแล้วไทยเนี่ย flokk โอเคไทยเนี่ยกับกับได้เหรอโอ้อันนั้น flokk เหรอ <laughs> ตามจินตนาการไปค่ะ
Fish.
โอ้ย lage fish.
Yeah, fish.
เออไทยนะ fish ทำอย่างนั้นเหรอคะไทยนะ fish ไทยนะสุรชินเนอร์ไหม
Oh, Papa.
อืมเพอเพอสีม่วงค่ะ นายอย่าไปมือไปจับไม่เอา มันเปื้อนอีกแล้วขี้เกียจนาย มันเล่น finger อีกแล้วนั่น no.
พอละ พอดีกว่า เลิกเล่นดีกว่า